โคตรเหี้ยเลย
มึงโยนมาขนาดนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัส
ล็อกเครื่อง
เดี๋ยวจะเชื่อ
จะปี่จะปี้จะเปิดอะไรก็แล้วแต่ล็อกเครื่องตอนนี้
เฮ้ยบ้านใหญ่ไม่ล็อกจันเจวิ่งมา เร็ว
กำลังไปกำลังไป
หน้าบ้านใหญ่
เดี๋ยวหาโทเทมก่อน
เฮ้ย ไอ้ดิเบิร์ดกดเฟดกดเฟดกดเฟดอยู่กู
กูหาโทเทมหาโทเทม
ไล่กูอยู่บ้านใหญ่
What the
เครื่องเหรอ
อุ้ย
fuck?
กูหาโทเทมนะกิ้ว
บอเฟสบอเฟสบอเฟส
มีว่าเอารูนอ่ะโหมันล็อกเครื่อง
มีไหมเหรอจันเจบอกหาโทเทมมามีรูนเหรอ
โอเคครับ
อยู่กับกูกูกูหัวหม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 ู
ไม่มีไม่มี หัวหมูหัวหมาหัวแมว
หมูหมา
กูปั่นอยู่กลางถนนเลยมา
มันมาดัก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 
เฮ้ย
มาประดับมาดับมาประดับ
เฮ้ยมันกด skill
เข้าสถานะอ่ะ
เข้าสถานะหมอลำแล้ว
รักที่โล่งๆโล่งๆรักที่โล่งๆน้อง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันทุบประตูมันทุบประตู
ทื่อประตูทื่อประตูข้างบน
เข้าสถานะเรา
มันเข้าสถานะหมอลำ
เซิงเข้าสถานะเซิง
เฮ้ยกูยินเสียงมันแควกแควกแควกอยู่บนหัวกูอ่ะ
เห็นมามันมาเห็นว่าน่ะมันมาเห็นว่าน่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไป
อยู่
อยู่ไหน
แล้วไปแล้ว
กับพวกกูแล้วกลางถนน
ไว้ก๊อฟ
ผ่านทางล่างได้
จันเจมาฮิวกูดิ จันเจมาฮิวกูดิ
นี่ไงกูอยู่เครื่องข้างล่างเนี่ยกูอยู่เครื่องล่าง
ขอปลดสเตย์ไว้กูหน่อยก๊อฟ
มันเข้าสถานะหมอลำ
หมดแล้วหมดแล้ว
สวย
กูกำลังฮิวอ่ะโหฮิวยากเกิน ปลดสเตล
What the fuck?
จานเอามองไม้มาทำไม
อุ้ยกว่าจะติด
เพราะว่าไอ้มาร์ตี้มันชอบเปย์ครับผมก็ต้องแบบเอามาหาไม้ที่แบบ
เพราะว่าไม้ทุกไม้ทั้งแบบเป็นของจันเจ
ไม้ทุกอย่างอาหารทุกอย่างเป็นของมีค่าอย่ากินทิ้งขว้างมึงเคยได้ยินไหมไอ้ก๊อฟ
เคย
เป็นปวกเหรอ
เอ้ยมันไม่อยู่กับกูแล้วมันอยู่กับกูแล้ว
เออตัว คนที่ใส่มองไม้มาแสดงว่าตัวนั่นคือโป๊กปวกนะ
เป็นปวกเหรอ
จะใช้ไม้คนเดียว่
ไม่ใช
มึงใส่มาด้วยเหรอจันเจโอ้
หาอาหารเหรอ
ใส่เดรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่
อะไรอ่ะ
เล่นแต่
คนดูถาม
มันเป็น
เล่นแต่ 2016
meta มันเป็น meta ฝรั่ง
เฮ้ยเอามาดูกู จากตรงไหนเนี่ย
กูว่า
มันเป็น meta ฝรั่งไอ้เบนซ์
<laughs>
เฮ้ยตามกูอยู่บ้านใหญ่
ฝรั่งเขาใช้กัน
ใช่เหรอ
เออ
โซนไหนโซนไหนฝรั่งโซนไหน
มันเป็น meta ฝรั่ง โซนยุโรปอ่ะ
มึงอย่าได้ไปดูนะโซนนั้น
ตั้งแต่อเมริกามาซิมอ่ะ
<laughs> มึงอย่าได้ไปดูเลยนะทั้งนั้น
เออ
เอ๊ะจันเจว่าแปลกๆวะ
มันทำให้เราแบบว่า
ก็โหดอยู่นะโซนนั้นน่ะ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟกูบอกให้เปล่าวะมึงไหวปะ มึงโดนมันดูดเนี่ย
ไหวเด้
อยู่
ดูดจวบ
มันจุกเด็ก
ชอบ
บวบสดอ่ะ
อ่ะไม่ไหวก็บ้าแล้ว
อยู่เกือบบวกโสด
โอ้ยก๊อฟทั้งวันปะ
หนีแล้วหนีแล้วหนีมันไหวเอ้ยทำไมไปแล้ว
บัง จะบังกูดิ
เอากูจะมาช่วยมึงเนี่ย
ขอร้อง
อ่ะกูไม่ช่วยก็ได้ทางใครทางมันนะ
ไม่ช่วยไม่ช่วยทั้งคืนทั้งคืน
เออทางใครทางมันไปดิ
เออทางใครทางใครทางมันทางฉันและทางเธอเอาไล่กูเฉยเลยงง
มันจะไม่ตามกูมันจะไม่ตามกูดิ
เออมันตามมึงมันตามมึงไงก๊อฟ มันเจอคนที่ใช่วะ
จุกเด็กไปสิครับ
เอ้ยกูจะเก็บมงใครเจอมงบ้างวะ
มงคุด
ถ้าเกิดกูไม่เล่น meta ฝรั่งกูก็ไม่เอามาไอ้ perk น่ะ
เมตาฝรั่งเหรอ
มึงอย่าไปดูอีกนะอย่าได้ไปดูอีกนะเมตาฝรั่งมึง
เออ ไอเราก็เลยต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ perk อะมันมีต้องหลาย perk
กูโดดจนสาหร่ายขึ้นน่ะไอเวร
มันมีต้อง30-40 perk มันก็เปลี่ยนใช้บ้าง
ไม่รู้มันตามกูอยู่หรือเปล่านะ
มึงใช้อยู่ 4อัน ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เสียแจงแอบแซบ
ไอ้ ยูกด
แอบแซบเกิน
ไอ้ก๊อฟมึงใช้ meta ไหน
ฮะ
ใช้ meta ไหน perk
ไอ้ปล่อยให้หน่อยปล่อยให้หน่อยบ้านใต้ดิน
ใช้เมตาอินโด
ปลดเตียวไว้ที
ไม่มีใครอยู่
ใต้ดินไหนวะ
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่กูอยู่ไกล
ไอ้เหี้ยหมายใช้ไปแล้วด้วยโคตรเชี่ยเลย
พี่เอกพี่เอก
ไม่ มีใครใช้ทั้งนั้นหรอก
อะไรผมยังไม่ได้ใช้แหมมันเรียกพี่เอกเลยนะ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟใช้อย่างนั้นน่ะมีสองคน
ใช้อยู่บ้านใหญ่กูใช้อยู่บ้านใหญ่
เอา
เวิร์กหัวหมูทำอะไรได้เหรอครับ
ข้างบน
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ให้วายตุดจีน
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
หัวหมู เอาไปถวายเจ้าได้
<laughs> มันจะทำให้ยิว
<laughs>
<laughs> มันทำให้ยิวช้ามันทำให้ยิวช้าครับ
กูปลดแล้วปลดไม่สำเร็จ
ไปนะไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
ใครไม่ทำแคร์เป็นตัว
มันอยู่ใต้ดิน
จันเจมันเดิน
มันทำแล้วมันทำได้รอบเดียวดิ
นำจันเจเอ้ยอยู่หลังผมจัน หนีบังจันบังผมไม่เอ้ามันจะดูดผมมะเนี่ย
เฮียแต่เจทำคลิปอีกแล้วก็เชี่ยเลยกูเห็นตั้งแต่บอยกอล์ฟแล้ว
เฮ้ยจันเจจะโดนจันเจจะโดนจันเจจะ
เออ
กูปลดสถานะสเตลปลดสถานะมัน
โดนอะไรเนี่ย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกจะปลดสถานะไง จะปลดสถานะเดี๋ยว
จันเจวิ่งไปหามันจันเจล้มเจอกูว่าวิ่งไปหาเขา
ไม่ล้ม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 
ล้มมันตามตูดไปแล้ว
เอ้ยเป็นไงเกี่ยวกูเข้าสถานะหมอลำ
เอาไอ้เหี้ยมาหากูทำไมอ่ะเอาไอ้เหี้ยจันเจจะล้มแล้วไอ้เหี้ยจันเจจะล้มแล้วไม่ยอมไปไล่ไอ้เหี้ยมาไล่กูที่ผายเลย
เกี่ยวกูเข้าสถานะหมอลำเป็นไง เกี่ยวกูเข้าสถานะหมอลำฆาตกรถึงกับว่าไอ้เชี่ยไม่ไหววะมันรู้มันเห็นออร่าไงเมื่อกี้
เออ
ไอ้มันคือมันรู้เลยเว้ยเมื่อกี้ว่าผมเข้าสถานะหมอลำแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยใครเจอมงกุฎบ้างกูจะเก็บมงกุฎอะ
เอ้ยเจอผมเข้าสถานะหมอลำแม่งผีไม่ตามผมเลยวะ
มาเดินกูอยู่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่เหรอ
มันรู้ว่าใครของจริงวะ
มันอยู่บ้านใหญ่มึง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้านใหญ่ตรงไหน
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนเดิน นั่นแหละมึงเห็นยังอ่ะ
แค่ผมเข้าสถานะหมอลำผีก็ไม่ได้ละครับใช่ครับน้อง
ไหนวะ ไหนวะ
นู่นไปนู่น
ไอ้ก๊อฟมึงหลอกเขาไปทั่วนะมึงอะ
ไอ้เหี้ยกอล์ฟไหนไม่มี
มึงอยู่เซิร์ฟเดียวกับกูปะเนี่ยเหี้ย
ไหนไอ้เหี้ยไม่มี
นี่ไงสัตว์เป็นตัวเลย
เอาไอ้สัตว์
มึงหลอนอะไรไหนครับ
ทับแม่งไปเลยดิรอยเหี้ยอะไรไม้ไม่ต้องวนไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เบนซ์เข้าสถานะหมอลำได้ ไอ้เบนซ์เข้าสถานะหมอลำไอ้ก๊อฟมึงดูดิ
แล้วมันเดินไปหาใครข้างหลังบ้านนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้เบนซ์จะเอามงไอ้เหี้ยก๊อฟลากไปหาพี่
ไอ้เบนซ์เข้าสถานะหมอลำว่ะ
นี่มงอยู่
เออเข้าแล้ว
เปไม้ว่ะ
นี่มงอยู่นี่มงอยู่ตรงบ้านใหญ่
ผีมันยืนนิ่งผีมันยืนมองอะไรอ่ะ
มึงเลิกโกหกกูดิ
เอ้าไม่เชื่อกูเหรออยู่ข้างหลัง
นี่ไงผียืนไอ้สัตว์
ไหนอะ
โรงเรียน
อ่ะกูมาแล้วกูมาแล้ว
อยู่ข้างหลังโรงเรียนเอาไปแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ย
เอ้า ทุกคนเวลาผมพูดความจริงไม่มีใครเชื่อ
นี่ไงผียืนอยู่เนี่ยมึงดูดิมึงว่ามัน
ผีมันเข้าสถานะหมอลำมันอะ
มีไมเคิลเป็นไอดอลเปล่า
เออ ไมเคิลมาเหรอ ไอ้ก๊อฟผีตัวนี้มันเข้าสถานะหมอลำยังมึงดูดิเช็คดิ
กดฟิสิกส์เหี้ยอะไรเนี่ยที่อันนี้ลอยได้มึงมาดูดิมึงมาดูดิ
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอ
เป็นไงล่ะ
<laughs>
แล้วกูเจอแล้ว
นี่ไงกฎฟิสิกส์ข้อที่3ไง หลักตามหลักการของควอนตัมอ่ะ
ยังไม่ได้แตะทำไมมันหายมันสุ่มมาเรื่อยๆเนี่ยครับ
เป็นเจ้าไม่เหี้ยเลย
มันสุ่มมาเรื่อยๆ
มึงจับอันนี้มึงดึงดิ
ไหน
มึงดึงออกมาได้ครับ มึงดึงเลยดึงไอ้เส้นปลาหมึกของมันเนี่ย
เอ้ย
จิ้มเลยจิ้มแม่งเลย จิ้ม จิ้มเลย
มึงเอา
ไอ้บล็อกเป็นสามสามสามนี่ดิห้ามมันเดินห้ามมันเดินก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟกูจิ้มตูดมันไอ้ก๊อฟกูจิ้มตูดมันไหม
ก๊อฟมึงห้ามมันเดินไอ้ก๊อฟมึงบล็อกทางนู้นดิมันจะเดินไม่ได้มันเข้ามาตรงประตูน่ะไม่ได้ไม่ได้เขาเนี่ยเดี๋ยวมันเดิน
มันก็เดินไปข้างหน้า
ไอ้ก๊อฟ
ไม่ได้แล้วถ้ามันขยับอ่ะมัน
ไอ้ก๊อฟกูจิ้มตูดมัน
เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟกูจิ้มตูดมันมึงดูนะ
ปลดสายข้างหลังให้หน่อยสิ
ผีมันไม่เล่นเหรอเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้ก๊อฟกูจิ้มตูดมันมึงดูนะ
ไหนมึง
ก๊อฟมึงบล็อกมันดิก๊อฟมึงบล็อกมันดิเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็มามึงเชื่อว่า
ส่องดิ เห็นปะ
เนี่ย
เครื่องเสร็จมันมาเลยไอ้เบนซ์ปั่นอยู่
จิ้มตูดจิ้มตูด
มันรอใช้โนวันอยู่มึงหลบกู
ไหนมึงอยู่ไหนกันนะมึงทำอะไรอ่ะ
ลงโรงเรียน
จิ้มตูดมันอยู่ จิ้มตูดมัน
เป็นกีจำหน่อยครับ
มันเข้าสถานะหมอลำเว้ยแล้วแบบสถานะมันแรงเกินไปมันค้าง
<laughs>
เฮ้ยอีกาขึ้น
อะไรอ่ะ
อีกาขึ้นหัวฆาตกรแล้วเว้ย
เฮ้ยเราเลี้ยงอีกาใส่มันดีเราเลี้ยงอีกาใส่มัน
มึงหันหน้ามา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 
จะมากี่ตัว
เฮ้ยเราต้องมีอีกาติด3ตัว4ตัวมาถึงจะเข้าสถานะหมอลำ
เออเนี่ยมันเดินไม่ได้เลยเฮ้ยถ้ามันมามันเดินไม่ได้เลยนะเว้ยก๊อฟมึงรอ
มาแล้วมาแล้ว
กอมึงเข้ามาดิ
เดี๋ยวมันจะชักปลั๊กวะ เออมันมามันเดินไม่ได้เลยคราวเนี้ยถ้ามันเข้ามาคือมันเดินไม่ได้เลยถ้ามันไม่ตีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราเรียกอีกามาเยอะๆเราเรียกอีกามาเยอะๆคนละสองตัว
บูชายันมันนี่บูชายันมัน บูชายันมัน
เราเรียกอีกามาเยอะๆเลย
อีกามาแล้ว
มาแล้วตรงกูมาแล้วเอาว่ะ
เฮ้ย อัญเชิญซาตานนี่อัญเชิญซาตาน
อันเชิญแล้ว
ชุดมันจะกลายเป็นสีแดงเว้ยดูเฟสอ่ะ
มันได้คนละกี่ตัวอีกามันได้กี่ตัววะ
โชคเลือดนะโชคเลือดนะ
มันจะติดสถานะหมอลำ
คนละสองตัวคนละสองตัว
คนละสองตัวคนละสองตัว
ดูดิ
กูยังไม่มากูยังไม่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เกมเหี้ยเลย
กูยังไม่มา
เหี้ยอะไร
บูชาดิบูชาดิมึงบูชาดิ บูชายันมันดิมึงบูชายันมันดิ
ยังหน้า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 มึงบูชายันก่อน
บูชายันมัน
เออเรา จะส่งให้มันแบบให้มันไปเก่งที่สุดในเซิร์ฟเรากำลังจะส่งมัน มันไล่พวกเราไม่ได้
ผีที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟ
ใช่มันจะเป็น killer ที่ดีที่สุดในโลก
ส่งพลังดิส่งพลังให้ตัวมันดิ
เออ
มันติดสถานะหมอลำอย่างวะ
ทุกคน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 วางของไว้ตรงตัวมันด้วยวางของไว้ให้มันไป
วางของ
เส้นมัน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 
บูชายันมัน
วางไม่ได้
เส้นมันเลยทุกคนเลย
วางไม่ได้
บูชา
ถอย
เอา
ยัน
หลังไว้หน่อย
วาง
มันบูชา
ดิถอยหลัง
ไม่ได้
ยันมัน
ไว้หน่อยดิบูชายันถอยหลังไว้
ขอคูณไอ้สัตว์
กูไปแล้วใครจะทำอะไรก็ทำ
เดี๋ยวเราอีกาไปปั่นไฟเร็วเร็วเร็ว
อีกาเต็มหัวก็ได้เหี้ย ติดสถานะหมอลำยังวะฆาตกร
ไอ้บนบ้าน
เฮ้ย
ตัวไงครับ
ปั่นได้นะบนบ้านปั่นได้นะ
อันนี้ perk ใหม่ปะเนี่ย perk สัตว์เลี้ยงปะเวลาผีมามันจะแจ้งเตือน
เบิกอีกาเนี่ย
เออ
มันจะแบบว่าถ้าเกิดผีมาใกล้อีกามันจะบินไปจิกมันจะลดทีละตัวไป แล้วฆาตกรมันจะวิ่งช้าลง 20%
บ้านฟ้าปั่นแล้วบ้านใต้ดินบ้านใต้ดิน
ใต้ดิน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 
มึงไปไว้ไหนครับ ไอ้ครับมึงมารอเปิดประตูเดี๋ยว เปิดประตูแล้วเปิดประตู
ผมว่ากลับไปว่าถ้าเดินกลับไปหามันมันจะเอาโนวันตีแล้ววะ
ผี
ใต้ดินปั่นได้3 คน
เนี่ยตรงนี้มันมีกุญแจอยู่ไหมถ้าเกิดเราหากุญแจมาเปิดก็เปิดได้เลยเว้ยเอาจริง เนี่ยมันต้องใช้กุญแจ2 อันเว้ย
มันใช้สองดอก
ใช้2 ดอกมึงเอามาดอกหนึ่งกูดอกหนึ่งเนี่ยเปิดออกได้เลย ไม่ต้องปั่นไฟ แต่มันก็ไม่ยอมชักปลั๊กนะไม่ฆาตกรตอนนี้ใจมันได้ปะ
แต่มันได้มันจะเอาแต้มมาดิมันอุตส่าห์เล่นมา
เฮ้ยนี่ไงไอ้ก๊อฟมันมีอีกอันหนึ่งกุญแจต้องใช้3
มันเอาอันนี้มา
ดอก
มันเอาคูณแต้มมา
เล่นเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
มันต้องใช้กุญแจ3 ดอกมึงดู
ทำไมคอกูยาวจังวะ
ไหน เฮ้ยผมมึงสั้นนะเฉยมันเลยเหมือนคอยาว ฆาตกรมันไม่มาวะ ไอ้ก๊อฟเปิดตัว
เปิดอยู่
ฆาตกรไม่เล่นครับน้อง
ดูส่วนคอกับส่วนตัวดิแม่งจะมี ทำไม
มึงลงหมดเยอะตัวละครมันก็เพี้ยนไง
ไม่ใช่เห็นแม่งแบบเป็นรอยชัดเจนเลยระหว่างส่วนตัวกับส่วนคออะ
ไอ้ก๊อฟทำไมไม่เอา Leatherface มาเล่นวะได้ป่ะ
มึงไป
Leatherface อะเฮ้ยมันเปิดประตูให้แล้วตีมันเปิดประตูให้แล้วเนี่ยเมื่อกี้วิ่งกลับไปหามันนี่มันเฮ้ยมันกลับไปหามันนี่
มึงใส่หัวดิ
ไม่เราเปิด
มึงใส่หัวใส่มันดิ
ไม่ใช่ เราเพิ่งเปิดเองแต่มันเปิดก่อนที่เราจะเปิดเองเมื่อกี้มันเปิดประตูให้เราก่อนแล้ว
กลับไปหามันเหรอ
เออกลับไปหามันดิ
มันเอาโนวันตีแล้วมันก็กั้นประตูแล้ว
ไม่มี
<laughs> ออก
ไปดิจันเจไปดิ
สะบัดผมสะบัดต่อไม่รอแล้ว
ไม่ออก ออกแล้ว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  ทำไมมันไม่เล่นมันไม่เข้าใจ
มันเอาเค้กมาด้วยนะน่ะ
แดงอะไรทำไมเขาเล่นแดงเก้า
แรงเก้า
ซูโตปาต้าวะ
สุดตัวตา
คนบ้านไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาเค้กมันด้วยแล้วได้ 6,000 มึงว่าไงวะเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ก็ได้12,000ไงก็ได้12,000ไง
6,000 แต้ม